สำหรับแฟนบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์ แอดแล้วนะครับ เพียงแค่พิมพ์ แอท เค ดับเบิลยู เอ เอ็น เอฟ ซี บี แอท ขวัญ เอฟ ซี บี สมาชิกกว่า หนึ่งหมื่น คนเข้ามาพูดคุยกันแบบสดๆ เรียลไทม์ผ่านในช่องแชทอย่าลืมแอดมานะครับ ส่วนใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้ ชอบการฟันธงสกอร์ การวิเคราะห์ฟุตบอลคู่เด็ดคู่ดังทั่วโลก ผมก็มีกลุ่ม Exclusive เอาไว้รองรับตรงส่วนนี้ด้วย อย่าลืมแอดเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ เจอกันในวันอังคารที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็อัปเดตข่าวสารกันนะครับ วันนี้หัวข้อใหญ่ของเราครับเกี่ยวกับเคราปิเก้กองหลังมากประสบการณ์ของทีมนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยมีแหล่งข่าวแจ้งว่าทางชาบีเอร์นันเดสได้บอกกับปิเก้ว่าเขาจะไม่ได้รับความไว้วางใจให้เป็นกองหลังตัวยืนหรือว่าตัวหลักในฤดูกาลใหม่อีกต่อไปแล้วนะครับ แล้วก็มีความไม่พอใจเกิดขึ้นนะหลังจากที่ปิเก้เนี่ยก็ถูกรบกวนโดยสิ่งแวดล้อมนอกสนามไม่ว่าจะเป็นธุรกิจของตัวเขาเอง ซึ่งมันก็มีผลนะไม่ว่าจะเรื่องของการพักผ่อนน้อยก่อให้เกิดเป็นแบบอาการบาดเจ็บ แล้วก็สมาธิต่างๆนะครับ เรื่องนี้เนี่ยปีเก้ก็ได้ตอบกลับชาบีด้วย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้ แล้วก็ตามกันต่อในดีลของแฟรงกี้เดยองนะครับ ยิ่งเข้าใกล้วันที่ สิบหก มิถุนายนเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่บาร์ซ่าจะเก็บรักษาเดยองเอาไว้ได้ก็มีเพิ่มมากยิ่งขึ้น ทางฝั่งแมนยูไนเต็ดครับสื่อกระแสของอังกฤษเนี่ยก็เริ่มรายงานไปในทิศทางที่บอกว่าแมนยูเริ่มมองหาตัวแทนแล้วนะว่าถ้าเกิดพวกเขาไม่ได้เดยองจริงๆเนี่ยจะหันไปหาใครเข้ามาแทน แล้วก็ตลาดซื้อขายทั้งขาเข้าขาออกวันนี้ก็เก็บมาฝากด้วยนะครับ ทั้งเดมเบเล่ดูเหมือนว่าจะจบแล้วนะ โอกาสในการต่อสัญญาฉบับใหม่ แล้วก็มีบทสัมภาษณ์ของคาเบียเตบาสประธานลาลิก้านะ ช่วงหลังๆนี่พูดบ่อยแต่เริ่มพูดดีขึ้นนะ เมื่อวานนี้ก็รายงานไปแล้ว วันนี้มีเพิ่มเติมด้วยนะครับ สิ่งหนึ่งที่เตบาสบอกว่าบาร์ซ่าจะไม่เป็นทีมที่ล้มละลายแน่นอน เพราะว่าเป็นสโมสรที่หาเงินเนี่ยได้ค่อนข้างเก่งมากๆ เดี๋ยวเรามาฟังกัน ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วย แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนครับ เริ่มจาก SUZUKI SWIFT POWER YOU UP
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ DualJet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม HEARTECT Power you up New Suzuki Swift.
ใครที่มีปัญหาเรื่องของริดสีดวงครับ บอกลาริดสีดวงง่ายๆ ด้วยยาริซี่ขวดสีเขียว เห็นผลตั้งแต่ขวดแรกราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรี มีเก็บปลายทางด้วย สั่งซื้อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด ห้า หก สาม ห้า หนึ่ง หก เก้า หรือ ไลน์ แอท เอช ดับเบิลยู อาร์ แปด ใครที่ปวดหลังปวดเอวปวดเข่าก็มียาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับ สั่งซื้อได้ที่แฟนเพจห้างขายยาจอมทอง หรือร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆในเครือเดียวกันด้วย เรื่องแรกครับมาดูแฟรงกี้เดยองกันก่อนนะก็นับตั้งแต่ที่แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือเนี่ยรายงานบอกว่าทางแมนยูไนเต็ดครับติดต่อเข้ามาพูดคุยกับบาร์ซ่าอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนครับจนถึงตอนนี้เนี่ยระยะเวลาผ่านมาสองสัปดาห์เต็มๆแล้วยังไม่มีความคืบหน้าใดๆทั้งสิ้นในดีลของเดยองในช่วง สองสาม วันมานี้โอ้โหกระแสกลับไปกลับมาสื่อบางเจ้าบอกว่าเดยอง say yes ตอบตกลงย้ายไปแมนยูแล้วหรือสื่ออีกด้านหนึ่งก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่แบบนั้นเดยองยังคงต้องการที่จะอยู่กับบาร์ซ่าต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะยังไม่สรุปในมุมที่ว่าเดยองจะย้ายหรือจะอยู่ต่อเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่เคลียร์จริงๆครับแต่ว่าในมุมของบาร์ซ่าก็คือจะไม่ ลดค่าตัวของเดยองจนน่าเกลียดจนเกินไปตั้งเอาไว้หนึ่งร้อยล้านยูโรโอเคว่ามันมีการพูดคุยกันต่อรองกันเนี่ยราคามันอาจจะไม่ได้ไปจบที่หนึ่งร้อยล้านยูโรเสมอไปแต่จะไม่น้อยจนน่าเกลียดนะครับบางคนบอกหกสิบ เจ็ดสิบล้านยูโรก็เพียงพอแล้วไม่บาร์ซ่าจะไม่ขายถูกขนาดนั้นคือถ้าต้องเลือกที่จะขายถูกเนี่ยขอเก็บเอาไว้แบกรับภาระเอาไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดคุณปล่อยในราคาที่ถูกเนี่ยการจะไปหาตัวแทนในระดับเดียวกันหรือระดับที่ดีกว่ายกตัวอย่างแบร์นาโดซิลวาของแมนซิตี้เนี่ยที่ค่าตัวพอๆกันหรือบางทีอาจจะแพงกว่าเดยองด้วยซ้ำไปมันทำไม่ได้นะครับถ้าเกิดจะขายต้องขายในราคาที่มันยอมรับได้ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยแมนยูเขาก็ไม่พร้อมจ่ายครับตามที่บาร์ซ่าเรียกร้องมันก็เลยทำให้ดีลเนี่ยมันยังหยุดชะงักอยู่มันยังไปต่อไม่ได้ทีนี้ Manchester Evening News นะที่เป็นสื่อท้องถิ่นของอังกฤษเนี่ยเขาก็รายงานนะครับโดยผู้สื่อข่าวเจมส์ฟินเลเตอร์บอกว่าแมนยูเริ่มมองสำรวจตัวเลือกครับในกรณีที่ไม่สามารถดึงเดยองไปจากบาร์ซ่าได้ตอนแรกเนี่ยพวกเขาสนใจไปที่ไรอันกราเวนเบิร์ชนะของอาแจ็กซ์แต่ตอนนี้ กราเวนแบชย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเรียบร้อยครับก็ทำให้แมนยูเนี่ยเสียเป้าหมายไปอีกคนหนึ่งนะมีสี่ตัวเลือกครับที่ถูกเปิดเผยชื่อว่าถ้าแมนยูไม่ได้เดยองเนี่ยเขาจะเอาประกอบไปด้วยคาลวินฟิลลิปส์ของลีสแต่ตอนนี้ทีมที่เป็นเต็งก็คือแมนซิตี้นะมี มาเทอุสนูเนสของสปอร์ติ้งลิสบอนมีรูเบนเนเวสนะของวูฟแฮมตันแล้วก็อีกคนหนึ่งคือยูริเตเลมันส์ของเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งผมขอไม่ลง รายละเอียดนะครับเกี่ยวกับดีลต่างๆที่แมนยูต้องการเพราะว่าก็ไปหาฟังได้ใน channel ของน้องผมนะอย่างกันโตน่าล่าข่าวแมนยูเนี่ยก็ไปฟังได้แต่คือที่จะสื่อเนี่ยให้เห็นว่าแมนยูเขาก็ไม่ได้โอ้โห all in มาที่ดีลของเดยองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะก็มีการเผื่อใจเอาไว้ในกรณีที่ไม่ได้เช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็วันที่ สิบหก นี้นะที่หลายคนถามเข้ามาว่าสมมติ บาร์ซ่าเนี่ย ได้ลงมตินะใช้งานคันโยกทางเศรษฐกิจเพื่อแก้ไขปัญหาทางการเงินเนี่ยเราจะเก็บเดยองเอาไว้กับทีมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าไม่ นะขึ้นอยู่กับว่าชาบีจะมองยังไงถ้าเกิดการขายเดยองเนี่ยมันช่วยให้ชาบี ชาบีมีเงินในการปรับปรุงแก้ไขยกระดับทีมนะไปหาคนใหม่เข้ามาทดแทนได้หรือเอาเงินตรงก้อนนี้ ไปใช้ประโยชน์ในจุดอื่นที่สมเหตุสมผลหรือเหมาะสมมากกว่าในมุมมองของโค้ชและบอร์ดบริหารการขายเดยองเนี่ยก็ยังถูกนำมาพิจารณาอยู่เช่นเดียวกัน นะครับผมก็ยังคงให้โอกาสย้าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสอยู่ต่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่แค่ตอนนี้เนี่ยกระแสข่าวมันยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นก็ต้องติดตามดูกันต่อนะครับทีนี้เรามาดูที่เรื่องราวของเคราดปิเก้ครับเมื่อวานนี้กาเดนาโกเปครับ สถานีข่าวที่ก็มีนักข่าวน่าเชื่อถือหลายคนสังกัดอยู่นะเขาก็ออกมารายงานครับบอกว่าชาบีเนี่ยได้บอกกับปิเก้ไปว่าในฤดูกาลใหม่เนี้ยนะปิเก้จะไม่ได้รับการการันตีตำแหน่งแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่ผ่านๆมาอีกต่อไปแล้วนะครับกลับกันคนที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกองหลังเบอร์หนึ่งของสโมสรนั่นก็คือโรนัลด์ อาราโคที่จะการันตีการยืนเป็นตัวจริงแต่ปิเก้เนี่ยขึ้นอยู่กับฟอร์มการเล่นของเขาและปิเก้ก็ยืนยันนะว่าเขาไม่มีแผนที่จะแขวนสตั๊ด นะครับก็คืออยากจะเล่นให้กับบาร์ซ่าต่ออีกอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาลชาบีบอกกับปิเก้ไปว่าเราไม่โอเคนะกับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ชาบีเห็นใจครับในเรื่องของชีวิตส่วนตัวนะกับภรรยาชากิล่าอันนั้นก็เป็นเรื่องเอ่อความรักซึ่งก็มีความเห็นอกเห็นใจให้กับปิเก้แต่เรื่องของการโฟกัสไปที่ ธุรกิจ นะเรื่องของ งานอื่นๆที่มันไม่ได้เกี่ยวกับในสนามมันเริ่มมีผลกระทบจะสังเกตว่าในช่วงหลังๆเนี่ยปิเก้นะสูญเสียความเป็นมืออาชีพไปมีอาการบาดเจ็บเข้ามารบกวนเขาอาจจะในมุมของเขาอาจจะคิดว่าเขาแยกแยะได้อะไรที่เป็นเรื่องของนอกสนามกับเรื่องของในสนามแต่ในมุมมองของชาบีเนี่ยรู้สึกว่าปิเก้ควรจะมีความเป็นมืออาชีพที่มากยิ่งขึ้นกว่านี้ก็บอกกับนักเตะไปตรงๆโกเปบอกว่าเขาได้รับข้อมูลนี้เนี่ยมาจากแหล่งข่าวใกล้ชิดกับปิเก้ซึ่งมีความน่าเชื่อถือสูงมากๆนะครับตรงจุดนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าปิเก้ ได้บอกกับชาบีกลับไป แล้วก็มีการสัญญากับชาบีด้วยว่าในฤดูกาลนี้เขาจะทำให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกลับมาจากอาการบาดเจ็บปิเก้บอกกับชาบีว่าเดี๋ยว ผมเนี่ยจะมีการจ้างนักโภชนาการและนักกายภาพบำบัดเข้ามาดูแลเป็นการส่วนตัว นอกเหนือจากนั้นครับข่าวที่เราเคยได้ยินมาว่าบาร์ซ่าติดเงินปิเก้เท่านั้นเท่านี้มีการขอเลื่อนการจ่ายเงินค่าเหนื่อยให้กับนักเตะออกไปเป็นจำนวนห้าสิบล้านยูโรบ้างแปดสิบล้านยูโรบ้างรวมโบนัสต่างๆปิเก้บอกว่าเขาเนี่ยพร้อมที่จะช่วยเหลือสโมสรในสิ่งที่สโมสรต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็แล้วแต่รวมไปถึงการทบทวนสัญญาของตัวเองอีกครั้งหนึ่งด้วย นะก็คือเปิดกว้างครับในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะช่วยสโมสรให้ผ่านพ้นวิกฤตทางการเงินออกไปได้ นะครับตรงจุดนี้ถ้าเป็นความจริงเนี่ยก็ต้อง นับถือใจของปิเก้ด้วยนะแต่ก็อย่างว่าครับเรื่องของฟอร์มกับเรื่องของการให้เกียรติซึ่งกันและกันเนี่ยมันต้องแยกออกมานะถ้าเกิดคุณเนี่ยเจอกับปัญหาปิเก้เคยบอกเนี่ยผมจำบทสัมภาษณ์ได้เขาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยเขานอนมากที่สุดคือสี่ชั่วโมงซึ่งการเป็นนักฟุตบอลอาชีพนอนสี่ชั่วโมงเนี่ยมันไม่เพียงพออยู่แล้วนะมันก็จะมีปัญหาได้นี่คือสิ่งที่ชาบีบอกกับปิเก้ไปแล้วเขาก็สัญญากลับมาว่าเขาจะทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมปิเก้ยังเป็น backup ที่ดีได้นะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงตลอดทุกนัดเนี่ยมีบางนัดคอยสลับสับเปลี่ยนลงไป นะเป็นตัวสำรองผมว่ามันก็ยังช่วยเหลือทีมได้อันนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของชาบี นะครับนี่คือเรื่องราวของปิเก้ทีนี้คนที่ชาบีต้องการได้มาเป็นตัวแทนจริงๆเนี่ยนะผมก็เคยรายงานไปหลายรอบแล้วแล้วสื่อเนี่ยก็วันนี้มีขยายความเพิ่มเติมนะครับจาก ทาง ดี อาร์ บี โอ Sport แล้วก็ Mundo Deportivo บอกว่าชาบีเนี่ยได้กำชับกับบอร์ดว่าอยากจะให้มองหาความเป็นไปได้แบบสุดความสามารถหน่อยในการที่จะไปดึงชูสกุนเด้เนี่ยเข้ามาร่วมทีมให้ได้นะจากเซบีย่าคือชาบีเนี่ยชื่นชอบกุนเด้เป็นการส่วนตัวมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องของความคล่องแคล่วความคล่องตัวการเป็นกองหลังที่ใช้เล่นบอลกับเท้าได้ค่อนข้างดีนะก็คืออยากจะได้มาร่วมทีมต้องการมากกว่าคูลิบารีด้วยซ้ำไปแต่จากการที่เซบีย่าเนี่ยตั้งค่าตัวนักเตะเอาไว้ค่อนข้างสูงครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านยูโรเนี่ยมันก็ดูจะเป็นปัญหาของบาร์ซ่า เท่านั้นไม่พอครับทางฟลอเรียนเพตเทนเบิร์กเป็นสายข่าวของสกายสปอร์ตเยอรมันเขาบอกด้วยว่ากุนเด้เนี่ยต้องการที่จะย้ายไปอยู่กับเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้โทมัสทูเคิลครับกุนซือเชลซีก็ต้องการตัวเขาการเจรจาเนี่ยยังคงดำเนินต่อไปแล้วก็การย้ายทีมเนี่ยดู ดูเป็นความจริงมากกว่าเมื่อปีก่อนด้วย จริงๆเชลซีอยากจะได้กุนเด้ตั้งแต่ซัมเมอร์ปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าตกลงค่าตัวกับเซบีย่าไม่ได้นะ การที่บาร์ซ่าจะเข้าไปมีเอี่ยวร่วมวงด้วยเนี่ยก็อาจจะยากหน่อยนะ แต่ก็ไม่แน่ ก็ไม่แน่ เพราะว่าถ้าเกิดอ่ะชาบีมีการโน้มน้าวนักเตะ คือเขาเคยเล่นในสเปนมาอยู่แล้วอะนะครับ เขาอาจจะมองว่าอ่ะเป็นการยกระดับก้าวไปอีกขั้นหนึ่งนะ ไปอยู่กับบาร์ซ่าซึ่งใหญ่ขึ้นมาหน่อยในทีมสเปนนะ การไปอยู่กับเชลซีเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีการปรับตัวการโยกย้ายนะถิ่นฐานครั้งใหม่ แต่ตอนนี้เชลซียังคงเป็นทีมเต็งในดีลนี้นะครับ เพราะว่าเชลซีพร้อมจ่ายเงินทันทีตามที่เซบีย่าเรียกร้อง แต่แค่เขาต่อรองเพราะเขาไม่อยากจะจ่ายในจำนวนที่มันโอเวอร์หรือว่าแพงจนเกินไป บาร์ซ่าต้องรอแก้ปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็รอข้อสรุปก่อนว่าจะมีเงินให้ใช้ในการซื้อนักเตะเนี่ยได้มากน้อยขนาดไหน แต่อยากได้จริงๆ คือเห็นทุกแหล่งข่าวยืนยันตรงกันทั้งหมด นะครับ คนที่จะไม่ได้ไปต่อครับคือออสการ์มินเกซ่าก่อนหน้านี้เคยโดนจับไปโยงกับลีดส์ยูไนเต็ดนะบอกว่าบาร์ซ่าจะเอาไปแนบในดีลของราฟินญาแต่ดูเหมือนว่าทางฝั่งลีดส์เขาจะไม่ยอม นะไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากได้มินเกซ่านะแต่ว่าเขาอยากจะได้เงินก้อน ในค่าตัวของราฟินญาซึ่งตอนนี้ยังคุยกันอยู่นะดีลยังไม่ล่มนะครับบาร์ซ่ากับราฟินญายังไม่ล่มนะย้ำอีกทีหนึ่งแต่ว่าแค่ต่อรองค่าตัวอยู่ มินเกซ่าเนี่ยได้รับการติดต่อจากสองสโมสรนะครับจากการรายงานของกาเบรียลซานส์นักข่าวมุนโดเดปอร์ติโบคือบาเลนเซียกับฮอฟเฟนไฮม์บาร์ซ่าตั้งค่าตัวถูกมาก ห้าถึงสิบ ล้านยูโรเท่านั้นเองนะแล้วก็โอกาสที่มินเกซ่าจะย้ายทีมในตลาดซัมเมอร์นี้เนี่ยก็มีค่อนข้างสูงด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเรามองเขาเป็นตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยทีมก็จะมีเซจินโยเดสกับดานิเอลเวสอยู่แล้วหรือแม้กระทั่งคนที่ตกเป็นข่าวด้วยอย่างเซซ่าอัสปริเกตาอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมองเป็นเซนเตอร์โอ้โหก็โอกาสจะไปแย่งชิงพื้นที่ ยากเลยนะอาราโคกาเซียคริสเตนเซนนะมีปีเก้แล้วก็เดี๋ยวจะซื้อกองหลังเข้ามาเพิ่มอีกคนหนึ่งอีกนะก็เลยทำให้มิงเกซ่าต้องย้ายครับเพื่อโอกาสในการลงเล่นของตัวเอง นะเดี๋ยวรอยืนยันอีกทีว่าจะปล่อยให้กับทีมไหนนะครับ อ่ะมาฟังบทสัมภาษณ์ของคาเบียเตบาสกันหน่อยโอ้โหช่วงหลังๆนี่นะอ่านแล้วรู้สึกแฮปปี้มากขึ้นเพราะว่าเขาพูดเนี่ย คือจริงๆเขาพูดแบบนี้ได้ตั้งแต่แรกนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงพูดชอบพูดถึงบาร์ซ่าในแง่ลบก่อนเสมอ นะครับเมื่อวานนี้นำเสนอ นะไป สัมภาษณ์กับสื่อ สเปนวันนี้ก็มาอีกเจ้าหนึ่งนะเป็นทางโกเอสปัญญานะครับเตบาสเนี่ยบอกว่าบาร์ซ่าไม่จำเป็นจะต้องเข้าร่วมข้อตกลง ซี วี ซี เลยแต่พวกเขาเนี่ยจะต้องขายสินทรัพย์ของตัวเอง ซี วี ซี เนี่ยมันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาเพียงสูตรเดียวเท่านั้น นะการเข้าร่วม ซี วี ซี มันเป็นการทำโดยสมัครใจถ้าเกิดบาร์ซ่าไม่ต้องการเนี่ยพวกเขาสามารถมีหนทางอื่นในการแก้ปัญหาทางการเงินได้บาร์ซ่าไม่ใช่ทีมที่ล้มละลายหรือว่าไม่ใช่ทีมถังแตกไม่ใช่ทีมยากจนพวกเขาเนี่ยเป็นเหมือนกับเครื่องจักรทำเงินพวกเขามีสินทรัพย์มหาศาลและพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่าล้มละลายเลยแต่อย่างใด พูดไปถึงลาปอต้าด้วยนะครับเตบาสบอกว่าลาปอต้าโกรธ นะตอนที่ ได้ยินหรือได้ฟังความคิดเห็นของผมเนี่ยเขาโกรธผมมากนะ แต่พวกเขาเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องทำอะไรตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยมันยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักแต่ผมก็หวังว่าพวกเขาจะทำได้ดีเพราะเราเองเนี่ยที่เป็นลาลิก้า เป็นฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยเราก็ไม่ชอบสถานการณ์ของพวกเขาเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดบาร์ซ่า ดำเนินการใช้คันโยกทางเศรษฐกิจเหล่านั้นพวกเขาก็จะสามารถซื้อนักเตะที่ตัวเองต้องการเข้ามาร่วมทีมได้ นี่คือสิ่งที่เตบาสพูด นะครับนั่นเท่ากับว่าบาร์ซ่า ไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมกับ ซี วี ซี เสมอไป แต่ทำไมก่อนหน้านี้ คุณออกมาบอกว่าการที่บาร์ซ่าจะแก้เรื่องของเพดานค่าเหนื่อยได้ต้องตอบรับ ซี วี ซี เท่านั้น นี่คือพลิกจากหน้ามือเป็นหลัง นั่นแหละหลังอันนั่นแหละนะครับ <laughs> ไม่อยากพูดนะแต่ก็เป็นการขายทรัพย์สินที่มีอยู่แล้วก็เตบาสก็ยืนยันว่าบาร์ซ่าไม่ได้ไม่ได้จะล้มละลายตามที่มีข่าวลือแต่อย่างใด นะครับคือผมเห็นแบบแฟนแมนยูโหล้อกันสนุกปากเลยนะเอาบอกมึงก็เก็บเดยองเอาไว้แล้วมึงก็ล้มละลายไปเลยนะคือเราก็จะไม่ไปว่าเขานะเพราะว่าบางทีเขาก็เสพข่าวแค่ด้านเดียวเขาไม่ได้มารู้เบื้องลึกเบื้องหลังความเคลื่อนไหวของเรานะก็ไม่เป็นไรนะครับทีนี้ มีมุมมองของเอดูอาร์ดโรเมอูด้วยครับเมื่อวานนี้ก็ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อนะถึงเรื่องของการแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจเพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันถัดจากนี้น่าจะน่าจะวันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะครับบาร์ซ่าจะต้องมีการออกแถลงการณ์นะเกี่ยวกับนโยบายที่จะเข้าสู่ที่ประชุมลงมติในวันที่ สิบหก มิถุนายนในวันพฤหัสบดีนี้แล้วนะอีกแค่สองวันเท่านั้นเองนะครับเราจะได้ทราบแล้วถึงแนวทางในการแก้ปัญหาแล้วก็คนที่จะเป็นการพูดเนี่ยหนึ่งในนั้นจะต้องเป็นโรเมอูด้วยที่จะต้องแถลงให้กับแฟนบาร์ซ่าได้เข้าใจนะถึงปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็วิธีการแก้ โรเมอูบอกว่าเราเนี่ยต้องการใช้อำนาจทางเศรษฐกิจเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาต่างๆ บาร์ซ่าเนี่ยมีผู้สนใจที่จะลงทุนที่จะมอบเงินสนับสนุนแล้วก็ตีมูลค่าของสินทรัพย์เป็นหุ้นส่วนของสโมสร เห็นได้ชัดว่าเราต้องการหลีกเลี่ยงปัญหาในทุกๆกรณี ไม่เพียงแต่หลีกเลี่ยงเท่านั้น แต่เราเนี่ยต้องแข่งขันกับสโมสรที่มีเจ้าของร่ำรวยมหาศาล มีเงินไม่จำกัด แล้วก็เป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลนะ โดยภาครัฐด้วย เราต้องแข่งขันทาง ทางกีฬากับกลุ่มพวกนั้นได้ นะครับ ตอนนี้ สิ่งที่เราแก้ไปแล้ว นั่นก็คือเรื่องของภาพลักษณ์นะ ตอนที่บอร์ดบริหารของลาปอต้าเข้ามาเนี่ย เรามีการจัดการเรื่องคดีความที่ดำเนินการอยู่กับสโมสร ในแง่ทางกฎหมายเนี่ย เราลดความขัดแย้งนะกับสปอนเซอร์ต่างๆไปหลายเจ้า แล้วก็กับ ไนกี้ เนี่ย เราจะมีการต่อสัญญาเพิ่มเติมเร็วๆนี้ด้วยนะครับ คือตอนแรกบาร์ซ่าเหมือนกับมีปัญหาขัดแย้งกับ ไนกี้ ในยุคของบาโตเมล แต่พอลาปอต้าเข้ามาเนี่ยก็มาสานต่อความสัมพันธ์มาแก้ปัญหาตรงจุดนี้นะครับ โรเมโอบอกว่า ถ้าเกิดเรา แก้เรื่องของ Financial Fair Play กับ ลาลีกา ได้เนี่ย มันคือการพยายามอย่างสุดความสามารถ มันไม่ใช่ปาฏิหาริย์ เพราะว่านี่คือสิ่งที่เราตั้งใจจะทำอยู่แล้ว นะ เรื่องของการขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โรมิโอบอกว่าจริงๆเราไม่อยากจะขายมากถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรอกนะ เราอยากจะควบคุมผลประโยชน์โดยรวมโดยส่วนใหญ่ของสโมสร แล้วก็ มีตัวเลือกในการซื้อคืนได้ในอนาคตนะ ไม่ใช่ว่าขายไปแล้วขายเลย เราสามารถซื้อคืนได้เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีเงิน เราจะพยายามขายในเปอร์เซ็นต์ที่น้อยที่สุด และในระยะเวลาขั้นต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เมื่อเราเปิดใช้คันโยกนี้ แต่คือเบื้องต้นเนี่ยเราตีไปก่อน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เดี๋ยวเราศึกษาอีกทีนึงว่าเราถ้าเราขายได้น้อยกว่านั้นเนี่ย ขายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ขาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วรับเงินเพื่อเข้ามาแก้ระบบเศรษฐกิจได้ เราก็จะทำให้มันน้อยที่สุด ไม่ ไม่จำเป็นจะต้องเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสมอไป เรายังมีตัวเลือกอื่นๆที่มี ที่ทำได้อีก ไม่ว่าจะเป็น บาซ่าสตูดิโอ หรือ บี แอล เอ็ม ต่างๆ แต่การขายลิขสิทธิ์ทางโทรทัศน์เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผมไม่ค่อยอยากทำเลยนะ เพราะว่าโอเคว่ามัน มันเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุด นะ แต่ว่ามันก็จะมีผลกระทบตามมามากกว่าการขายหุ้นของกิจการอื่นๆของบาร์ซ่า นะครับ นี่คือสิ่งที่โรเมโอบอกแล้วเขาก็ชัดเจนว่าเขามีความเชื่ออย่างเต็มเปี่ยมว่าบาร์ซ่าจะแก้ปัญหานี้ได้ นะ สิบหก มิถุนายนนี้อีกสองวันนะครับ เอ่อเดมเบเล่ครับดูเหมือนว่าจะจบแล้วครับการต่อสัญญาฉบับใหม่เพราะว่าเหมือนกับทางตัวแทนของเดมเบเล่เนี่ยหัวหมอนะคือเขาก็จะรอหลังพ้นวันที่สิบหกมิถุนายนเนี้ยคือให้รู้ก่อนว่า เศรษฐกิจของบาร์ซ่าเนี่ยจะได้รับการฟื้นฟูหรือเปล่าเพื่อที่คาดหวังว่าจะได้รับการเสนอสัญญาฉบับใหม่ที่มีผลประโยชน์มากขึ้นมีค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นมีเงินกินเปล่าหรือว่าค่าคอมมิชชั่นในการเซ็นสัญญาเพิ่มขึ้นแต่ กาเดนาเซครับโดยผู้สื่อข่าวซันติโอบอลเล่นะก็บอกว่าบาร์ซ่าจะไม่มีการปรับปรุงสัญญาให้กับเดมเบเล่แล้วนะครับก็คือที่ยื่นเข้าไปให้อ่ะนั่นคือ ท้ายที่สุดแล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่ตอบรับเนี่ยคุณก็ย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวเลยในช่วงซัมเมอร์ แล้วก็ดูแล้วเนี่ยทางตัวแทนเดมเบเล่จะไม่ตอบรับสัญญาที่บาร์ซ่ายื่นเข้าไปให้ในครั้งล่าสุด เชลซีเป็นเต็งนะในดีลนี้แล้วก็มีการเริ่มต้นในการเจรจากับนักเตะแล้วนะครับ ส่วนอังเคลดิมาเรียเมื่อวานนี้ มาเตโอโมเรโตครับสายข่าวของเลเบโลนะก็ออกมาบอกว่า ดิมาเรียเนี่ยเตรียมที่จะปฏิเสธยูเวนตุสครับแต่ว่ากับบาร์ซ่าเนี่ยเขาก็ขอเวลาเพิ่มเติมในการตัดสินใจก่อนนะขอไปคุยกับครอบครัวก่อนว่าจะโอเคในการย้ายมาบาร์ซ่าไหมนะตอนนี้เนี่ยข้อเสนอต่างๆได้ยื่นไปให้กับนักเตะเรียบร้อยแล้วนะอยู่ในการพิจารณานะครับว่าดิมาเรียจะตัดสินใจยังไงแต่ว่าชาบีก็ต้องการจะได้มาใช้งานในระยะสั้น นะครับก็จะเซ็นสัญญากันเป็นเวลาหนึ่งปี นะก็เดี๋ยวรอดู นะครับมีข่าวลืออ่ะอันนี้มารายงานให้ทราบก่อนว่า ต้นทางเนี่ยมาจากเดอะมิลเลอร์ครับสื่ออังกฤษบอกว่าแมนซิตี้ของเป๊ปกวาเดียล่า เนี่ยอยากจะได้ตัวเจ้าหนูกาบี้วัยสิบเจ็ดปีจากบาร์ซ่าไปร่วมทีมด้วยนะครับก็รายงานบอกว่าเป๊ปเนี่ยโหชื่นชอบนักเตะมากๆแน่นอนเป๊ปเป็นสเปนนะครับเห็นกาบี้เล่นแบบนี้เนี่ยต้องถูกใจเป๊ปอยู่แล้วแต่ว่าบาร์ซ่าก็ จะไม่ขายนะครับบาร์ซ่าก็จะไม่ขายจุดมุ่งหมายคือการต่อสัญญาฉบับใหม่แล้วก็ใกล้ที่จะ บรรลุกันแล้วด้วยนะครับเหลือแค่รอประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการกาบี้ก็ต้องการที่จะอยู่กับบาร์ซ่าต่อไป นะครับ ทีนี้เมื่อวานนี้ครับมีการเพิ่มโปรแกรม pre-season ขึ้นมาอีกนัดหนึ่งนะเป็นนัดแรกครับที่นักเตะบาร์ซ่าเนี่ยจะลงสนามนะโดยจะเจอกับสโมสร ยู อี โอ ลอตนะครับเป็นทีมในแคว้นกาตาลุญญา นะเป็นทีมในแคว้นกาตาลุญญานะครับจะเตะวันที่สิบสามกรกฎาคมนะอีกเดือนหนึ่ง นะ pre-season นัดแรกอันนี้คือถูกแทรกโปรแกรมเข้ามาเลยนะครับเท่ากับว่า บาร์ซ่าจะมี pre-season ตอนนี้นะที่ได้รับการยืนยันแล้วเนี่ยคือ ห้า นัด เจอกับโอลอสสิบสาม เจอกับอินเตอร์ไมอามี่ ยี่สิบ พบกับมาดริด ยี่สิบสาม เจอยูเว่ ยี่สิบหก แล้วก็พบกับนิวยอร์กเรดบูล สามสิบเอ็ด นะครับ โปรแกรมตลอดเดือนกรกฎาคมนะมี ห้า นัดก็ได้ดูกันแบบเต็มเปี่ยมเลยได้เห็นความพร้อมนักเตะแล้วก็ เดี๋ยวรอคอยดูกันว่าดีลต่างๆที่บาร์ซ่าสนใจอย่างเช่นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เนี่ยจะมาทันช่วง pre-season หรือเปล่า อยากเห็นเลวานใส่เสื้อบาร์ซ่าแล้วลงเตะเอลกลาซิโก้นะโอ้โหมันน่าจะแบบเฟี้ยวน่าดู นะเป็นการลองของก่อนแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะปิดดีลกับฝั่งของบาเยิร์นได้หรือเปล่าเขาจะยอมปล่อยไหมอันนี้ก็ต้องติดตามกันนะครับส่วนใครที่อยากจะไปดู pre-season ของลิโอเนลเมสซี่กับ เปแอสเช นะครับทัวร์ตอนนี้ยังเปิดจองอยู่นะจำกัด ยี่สิบห้า ที่นั่งแล้วก็มีการออกราคาใหม่ นะใครที่จองไปแล้วก็ไม่ต้องน้อยใจว่าทำไมของเราราคาแพงนะครับราคาใหม่ที่เปิดมาคือ เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทอันนี้เป็นตั๋วดูบอล โซนหลังโกราคามันก็จะถูกหน่อยแต่ว่าถ้าใครอยากได้ที่นั่งดีกว่านี้นะครับดูแบบโซนติดขอบสนามนะดูโซนอื่นเนี่ยก็จะมีมุมอื่นด้วยแต่ว่าราคาก็อาจจะสูงหน่อยมี เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อย แปดหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ แปดหมื่นห้าพัน แล้วก็แพงสุดคือ แปดหมื่นแปดพัน นะสอบถามทาง Real Fan Travel ได้นะผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ทั้งใน YouTube แล้วก็ในหน้าเพจด้วยนะครับไปดูด้วยกันไปดูเมสซี่ไปให้กำลังใจเมสซี่นะแล้วก็เผื่อได้เจอเมสซี่เจด้วยนะครับเจอดูสองนัดเปเชเจอกับคาวาซากิฟรอนตาเล่แล้วก็เจออุระวะเรดไดมอนด์แถมเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยแบบจัดหนักจัดเต็มบิน บินเครื่องบินของการบินไทยนะครับแบบดีที่สุดเลยแล้วก็ไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมากมายยังไงก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับใครอยากจะไปด้วยกันนะเดินทาง สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ นี่คือทั้งหมดครับของข่าววันนี้นะก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ